โอ้มึงไงวะ
วิ่งเส้นตรงเลย
เคยวะนุ
เออตามมาเลย เนี่ยตรงไป กระโดดจ้ำกระโดดจ้ำกระโดดย้ำ เยี่ยม ระวังหัวดวนนะ แก้ว เร็ว1 นาทีแล้ว1 นาทีแล้ว เร็วกว่านี้อีกเร็วอีก
แค่กูอ่านเหรอ ปั๊บทำไงเหรอ
1 นาที 16 วินาที เร็ว
เนี่ยมันอ่อน
<laughs> นี่แหละมันจะออนบางนี้นะ
ปึ๊บ
วิ่งมาเตะเลยวิ่งมาเตะบอลเลย